การชุมนุมสองวันนี้ยุติลงไปแล้วนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีการนัดหมายชุมนุมใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทางภาคธุรกิจมองเรื่องนี้อย่างไรจะมีผลกระทบต่อการลงทุนมากน้อยแค่ไหนนะครับไปพูดคุยกับคุณกลินท์สารสินนะครับประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับสวัสดีครับคุณกลินครับ
ครับสวัสดีครับสองท่านครับ
ครับถือว่าหายใจทั่วท้องมากน้อยแค่ไหนครับหลังจากที่การชุมนุม
ก็ก็ผมดีใจนะครับวันนี้ดีใจที่วันนี้จบด้วยดีนะครับ ก็ได้ ทั้งสองฝ่ายก็ขอชมเชยสองฝ่ายนะครับสันติวิธีวันนี้เป็นเป็นแนวทางที่ดี ผมมั่นใจว่ารัฐบาลได้ยินแล้วว่าแต่ละฝั่งต้องการอะไรนะครับ แล้วก็ผมเห็นด้วยที่รัฐบาลเปิดโอกาสให้ให้ทางด้าน น้องๆแต่ละคนมามา มาพูดคุยนะครับเมื่อกี้ที่ถามว่า แต่ตอนนี้เป็นเศรษฐกิจเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้ดูแล้วความมั่นใจคนจะลงทุนบ้านเรามีเพิ่มขึ้นนะครับ คนอยากมาเที่ยวบ้านเรามากเพราะบ้านเราดูแล้ว การดูแลรักษาด้านโควิดดีมากนะครับ ถ้าบรรยากาศแบบนี้ถ้าเผื่อเราสามารถทำได้อยู่ในความสงบแล้วเนี่ยผมว่าอยู่ในระบอบประชาธิปไตยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดมีเกิดความรุนแรงนี่ก็จะมีปัญหานะครับผมผมคิดว่าถูกทางแล้วที่รัฐบาลนี่เปิดทางให้ น้องๆที่ออกมามาชุมนุมเนี่ยได้ได้มี มีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับเปิดโอกาสได้พูดคุยกันว่ามีการแก้ไขอะไรบ้างนะครับ ผมคิดว่าจากนี้ต้นไปต้องใช้เวลานะครับการแก้ไขต่างๆพวกนี้นะครับผ่านรัฐสภาต่างๆใช้เวลา แต่ในการถ้าเผื่อรัฐบาลไม่รับฟังแล้วและมี จิตใจจะแก้ไขส่วนที่แก้ได้นะครับ ผมก็เห็นด้วยนะครับ
ค่ะ ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเองหลังจากนี้ก็คงจะมีการขับเคลื่อนกันต่อ ลักษณะของเขาอาจจะเป็นแฟลชม็อบกระจายไปอยู่ในภูมิภาคต่างๆ หรือว่าการรวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ มองว่ามันจะมีทิศทางแนวโน้มที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจยังไง มีความเป็นห่วงมากน้อยแค่ไหนคะ
คือคือก็เผื่อทำอยู่ในกรอบนะครับแต่ความเรียบร้อยนะครับพูดด้วยเหตุด้วยผล นะครับทำด้วยความสงบเรียบร้อยผมไม่น่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ประชาธิปไตยสามารถทำได้นะครับแต่ต้องอยู่ในกรอบที่ที่มีความปลอดภัยทุกคนอย่ารบกวนคนอื่นนะครับผมเห็นด้วยนะครับแต่ในการตอนนี้ผมคิดว่ารัฐบาลก็ได้ฟังเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมว่ารัฐบาลช่วงนี้ใจกว้างนะครับที่ท่านนายกบอกเปิดว่าผมได้ยินแล้วเนี่ยวันก่อนผมเห็นท่านนายกออกทีวีผมผมได้ยินแล้วจะรับฟังผมก็ผมคิดว่า ใจกว้างพอสมควรนะครับ
ครับแต่ว่าถ้าถามทางรัฐบาลเองเนี่ยเขาอาจจะไม่อยากให้มีการชุมนุมเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเพราะว่าอย่างที่ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีเองก็ถึงกับออกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจเตือนเรื่องการชุมนุมที่อาจจะกระทบต่อเศรษฐกิจแต่ว่าในผู้ชุมนุมเองเนี่ยเขาก็แย้งว่าในพื้นที่การชุมนุมเนี่ยก็สามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้เหมือนกันสร้างมูลค่าการค้ารายย่อยได้อันนี้ถือว่ามองเศรษฐกิจในคนละมุมกันหรือเปล่าครับ
เอ่อผมคิดว่าเศรษฐกิจบ้านเราคือทั้งประเทศนะครับคงไม่ใช่จุดใดจุดหนึ่งนะครับแต่การตอนนี้ บ้านเราก็ประสบปัญหา เรื่องเศรษฐกิจเช่นเดียวกับทั่วโลกนะครับแต่ตอนนี้สถานการณ์บ้านเราผมคิดว่าดีกว่าทั่วโลกนะครับคนอื่นออกออกนอกบ้านลำบากมากแต่บ้านเรานี่สามารถไปไหนมาไหนได้นะครับตอนนี้รัฐบาลก็พยายาม ให้คนไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ในการก็ต่างจังหวัดก็มาเที่ยวเมืองไทยในกรุงเทพเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับแต่ในการถ้าเผื่อเราสามารถ อะไรเป็นเป็นจุดที่อยากจะแนะนำนะครับรัฐบาลก็ตามต่างๆผมว่าเขารับฟังตอนนี้นะครับแล้วก็ได้ได้ทราบมามีแผนที่จะกระตุ้นหลายเรื่องในต่างจังหวัดแผนออกมานะครับซึ่งอาทิตย์แล้วผมได้มีโอกาสได้ได้ประชุมนะครับสสบสเนี่ยนะครับก็มีหลายเรื่องที่จะออกมาในอาทิตย์หน้าเข้าคอรอมอผมคิดว่าถ้าเป็นแผนออกมาแล้วเนี่ยต้องรีบกระตุ้นให้มากที่สุดนะครับเรื่อง งบประมาณรัฐบาลที่ออกมาเร็วนี้นะครับต้องรีบใช้จ่ายให้ให้ตรงตามเวลาที่กำหนดเอาไว้อันนี้เป็นจุดที่จะกระจายรายได้ให้เร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ คุณกลินคะ ว่ากันตรงๆก็คือการชุมนุมทางการเมืองหรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยอันไหนปวดหัวกว่ากันคะ
ผมว่า โควิด สิบเก้า นี่ปัญหา หลักบ้านเราตอนนี้ทุกคน เป็นห่วงนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตบ้านเราชีวิตแต่ละคนนะครับแต่ในการเรื่องการเมืองก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันนะครับการเมืองนี่เป็นระยะยาวของบ้านเราโควิด สิบเก้า นี่คือระยะสั้นนะครับก็คิดว่าภายในปีสองปีก็น่าจบแต่การเมืองผมคิดว่าเป็นระยะยาวที่เราต้องต้องดูว่าอันไหนเหมาะสมไม่เหมาะสมอะไรต่างๆนะครับก็พูดคุยกันแล้วก็ให้รายการก็ รับฟังน้องๆพูดด้วยนะครับเพราะว่า น้องๆที่เกิดมาเนี่ยผมคิดว่าน้องๆที่ออกมาประมาณสักยี่สิบ นะยี่สิบนี่ ปฏิวัติมาก็เจ็ดเจ็ดปีแปดปีแล้วน้องๆก็เกิดมาก็อยู่ในช่วงปฏิวัติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องประชาธิปไตยเขาไม่เคยเห็นเลยนะครับว่าเป็นไงแต่ช่วงนี้เป็นช่วงประชาธิปไตยนะครับน้องๆน้องต้องทราบว่าประชาธิปไตยนี่คืออะไรนะครับทุกคนออกมาแสดงความคิดเห็นได้นะครับออกมาเดินขบวนได้ทุกอย่างสามารถทำได้นะครับก็ก็ผมคิดว่า อันนี้ดีแล้วนะครับสันติวิธีนะครับก็ทุกคนด้วยพูดด้วยเหตุด้วยผลนะครับพูดด้วย สันติวิธีทุกคนก็อยากหันมามาว่าเอาประเทศชาติเป็นหลักจะแก้ไขอย่างไรนะครับ
ครับคุณกลินครับเมื่อสักครู่นี้ได้พูดถึงการประชุมสบสที่ว่าผ่านความเห็นชอบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและกำลังจะเข้าครม.เข้าใจว่าน่าจะหมายถึงการเติมเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะครับประเมินว่าจะช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจมากแค่ไหนและอะไรที่จะต้องเติมลงไปอีกเพื่อให้เงินลงไปถึงมือของประชาชนผู้ที่เดือดร้อนจริงๆเนี่ยนะครับ
ผมผมคิดว่ามีมีหลายโครงการที่จะออกมาวันอังคารนี้นะครับ ที่จะออกมาผ่านทางธนาคารในหลายๆแห่งนะครับที่ออกมาแล้วแบงก์ชาติก็จะช่วยเพราะวันก่อนดูตัวเลขออกมาแล้วเนี่ย โครงการรัฐบาลมีเป็นเป็นล้านล้านนะแต่ออกมาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมคิดเมื่อก่อนก็เลยบอกเอ๊ะทำไมทำไมออกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วมีเงินตั้งเยอะแยะทำไมเราถึงไม่ถึงประชาชนจริงๆนะครับก็ต้องคอยคอยดูปัญหาอยู่ตรงไหนนะครับเรื่องตอนนี้อีกเรื่องนึงเรื่องเอ่อ infrastructure ต่างๆที่รัฐบาลจะก่อสร้างก็อยากให้ทำก่อสร้างอย่างอย่างอย่างตรงเวลานะครับเวลา การก่อสร้างเนี่ยนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับคนในท้องถิ่นด้วยนะครับถ้าเผื่อทุกอย่างเราออกมาจะทำถนนจะสร้างทางอะไรชุมชนหมู่บ้านต่างๆก็มีแผนอยู่แล้วก็อยากทำตามแผน ถ้าทำตามแผนปั๊บเนี่ยการกระจายเงินลงหมู่บ้านผมว่าเป็นไปตามแผนแน่นอนครับ
เอาละครับขอบคุณมากครับคุณกลินครับคุณกรินสารสินนะครับประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยถือว่าเป็นมุมมอง
ครับยินดีครับสวัสดีครับ